ดูดูรถด้วยนะลูกนะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยที่แม่แหม่มนะคะ ใช้โนอะนะคะ วิ่งไปเอาของนู่นบ้านป้านานะคะ บ้านป้านานะคะ <laughs> บ้านป้านาก็คือพี่คนไทยนะคะ เห็นเห็นหลังคาสีแดงนั้นไหมคะ หลังคาสีแดงที่ใกล้ๆกับหลังคาสีขาวนะคะ ใกล้ๆกับหลังคาสีขาว อ่า ตรงนั้นเลยนะคะ ก็แม่แหม่มอะสั่งน้อยหน่าไว้นะคะ แล้วก็ให้พี่นาไปเอาที่ร้านนู่นนู่นโนอะไปวิ่งไปนู่นแล้ว เดี๋ยวลองลองให้ไปคนเดียวดูนะว่าเป็นยังไงได้ไหม เออเขาก็ไปได้เนาะ <laughs> เพราะว่าปกติเนี่ยแม่แหม่มจะตามติดโนอะตลอดเลยนะคะ ไม่เคยปล่อยลูกให้ไปไหนคนเดียวนะคะ อันเนี้ยคือครั้งแรกเลยที่ไปคนเดียว ดูสิว่าจะหอบน้อยหน่ามาได้ไหม เดี๋ยวแม่แหม่มก็ยืนดูตรงหน้าบ้านนี่แหละค่ะ จังหวัดที่แม่แหม่มอยู่นะคะ ชื่อจังหวัดอิบาราคินะคะ เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ราบนะคะ เยอะมาก เพราะฉะนั้นจังหวัดเนี้ยจะทำการเกษตรนะคะ เยอะ อันนี้ก็คือหัวไชเท้านะ เนี่ยค่ะ เดินมาจากบ้านเนี่ย <laughs> เนี่ยค่ะบ้านแม่แหม่มตรงนี้ใช่ไหม นี่มานี่ก็เป็นแครอทเอ้ยไม่ใช่เป็นหัวไชเท้าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจังหวัดนี้ผักนะคะที่ขายก็จะราคาถูกด้วยนะ ผักในญี่ปุ่นเนี่ยราคาก็จะไม่เท่ากันนะ พวกค่าน้ำค่าไฟ ค่าประปาอะไรอย่างเงี้ยก็แต่ละเขตแต่ละเมืองก็ไม่เท่ากันนะ อยู่เขตนี้ก็หิมะก็ไม่ค่อยตกด้วยค่ะ ก็ดีเหมาะดีแล้วก็อยู่ใกล้สนามบินที่ถ้าเราจะกลับไทยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าแม่แหม่มจะกลับไทยใช่ไหมมันก็สะดวกมากแล้วก็คนไทยเยอะนะคะ คนไทยที่ทำงานอยู่จังหวัดอิบาราคิเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช็อปต่างๆอ่ะที่ที่ขายของที่ขายของนะคะ ขายของไทยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเยอะ เพราะฉะนั้นแม่แหม่มก็จะหากินไม่ลำบากค่ะ อันนี้ร้านพี่ใกล้บ้านนะคะ ร้านร้านโชคดี ร้านโชคดีเขาก็ซื้อน้อยหน่ามา สั่งน้อยหน่ามาจากโอกินาวาค่ะนู่นโนอะอยู่นู่น ดูที่ถือไหวไหมนะ โอ้ยหนักแย่เลยแป๊กเนี่ย เดินมาแล้วเดินมา เขาก็สั่งมาจากโอกินาวานะคะ โอ้ยลูกแม่คนเก่งมาแล้ว ลูกแม่คนเก่งมาแล้ว โอ้โห หนักไหมลูก หนักแล้วป่ะป่ะ เดินเข้าบ้านป่ะ ไปเดี๋ยวแม่จะตักให้โนอากินด้วยนะ ไปไปคนเก่ง หนาวไหมเนี่ยลูกแกหนาวไหม ไม่หนาวเลย โตเร็วมากๆแล้วหกขวบแล้ว อีกหน่อยก็ต้องเดินไปโรงเรียน โหดู <laughs> ก้นเด้งมากเลยค่ะอ้วน นี่ค่ะ ได้น้อยหน่ามาแล้วนะคะ ลังนี้ห้าพันห้าร้อยเยนนะคะ ก็ประมาณหนึ่งพันห้าร้อยนะคะ กับอีกเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาท อันนี้นะคะ เนี่ยคิดเป็นเงินไทยหนึ่งพันหกร้อยนะคะห้าสิบบาท โอเค เดี๋ยวมาปอกกินนะคะ ให้พ่อแว่นกิน
แม่จ๋าหนูเก่งใช่ไหมไปคนเดียวได้อะ
โนอาเก่งสิ ใช้ได้แล้วเนี่ยเห็นไหมเก่งอะ
แม่จ๋าหนูไปดูรถแต่ว่ารถไม่มาเลย
รถไม่มาเลยเหรอ
อืม
เก่งนะ อีกหน่อยก็เดินไปโรงเรียนได้แล้วเนาะ
อืม
เก่งจังเลยลูกแม่เนี่ย นี่ค่ะ เป็นน้อยหน่าแบบนี้นะคะ คนญี่ปุ่นเนี่ย เวลาเขากินนะเขาบอกว่ามันจะเหมือนแบบว่ารสชาติไอศครีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะแบ่งไปให้โอบาจังหลังบ้านด้วยนะ เขาคงไม่เคยกินกัน เอ๊ะแต่วันนี้เขาไม่อยู่บ้านอ่ะ โอบาจังไปไหนอ่ะ ไม่อยู่บ้านไม่เป็นไร เดี๋ยววันหลังเอาไปให้ แบ่งให้เขากิน อืม โอเค เดี๋ยวเอาไปให้พ่อแว่นค่ะ ง่ายน้อยหนาพ่อ กินอ่ะ โนอามาชิมไหมลูก
อยากจะชิมอ่ะ
ชิมไหมเนี่ย มาชิมกับพ่อสิเนี่ย
บ่เป็นนม
อืมกระเป๋าหนูไก่โชคแก้แบบ持ってきてくれたんだよ。
เออโนอาบอกว่าอิโชเคเมคือโนอาพยายามอ่ะถือมาให้ อืมลาก็หอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อย
うん。อ่ะ
那那那待ってくださいね。ギプテクパーロ。
ซื้อมาสิ สั่งร้านพี่โชคดี สั่งร้านพี่แล้วพี่นาไปซื้อมาให้ที่ร้านไง
อืม
ตอนแรกพี่นาเขาก็จะชวนแม่พาแม่ไปซื้อแต่ว่าเมื่อวานนี้เราไปข้างนอกกันไง อือหือเม็ดไม่กินนะ กินแต่เนื้อนะ
อืม
ตกใจนึกว่ากินเม็ดเข้าไปด้วย
ลุกสิ
โห ปลูกได้ยังไงอ่ะ
แม่จ๋าถ้า
ถ้าปลูกจากการใช้เม็ดนะ ใช้เวลาสิบปีกว่าจะออกลูก
แม่จ๋า ถ้า
แล้วต้องปลูกในที่ร้อนจ๋าลูก
ถ้า ถ้าเขียนเม็ดมันจะเป็นยังไงเม็ดอ่ะ
กินเม็ดเดี๋ยวมันเข้าไปข้างใน กลัวมันไปตกไส้ตรงไส้ติ่งเดี๋ยวปวดท้อง
อืม
อ่ะน้องอ่ะลองชิมดูสิ
แม่จ๋าดูสิ
เป็นไรอะลูก
ตัดที่หน่อย
เล็บเออเดี๋ยวแม่ตัดเล็บให้นะ
อืม
パイパイパイスコンがなんでプロ。
อ่ะลองกินดูสิอร่อยไหม หวานดีไหมอ่ะ
อืมพอพอละ
โอเคนะเดี๋ยวแม่กินต่อนั้นคลิปนี้ไปก่อนนะคะ
แพง
วันนี้ไม่ได้ไปไหนนะ วันอาทิตย์ก็อยู่บ้านนอนกิ้งๆกันแล้วเนี่ยค่ะ อุ้ยแม่ก็ดูหนังเกาหลี พ่อก็ดูอนิเมะกับลูกค่ะ นะ
แพ้ กินไม่ลง
フルーツありがとう。
โอ้พี่ว่าพ่อแว่นบอกแพงกินไม่ลงหืม
これは今から写真キャップ
พ่อแว่นค่ะ
ですよ。
เห็นแม่แหม่มอ่ะ
で、
พ่อแว่นเดี๋ยวนะ
そう、です。
พ่อแว่นเขาเห็นแม่แหม่มขายมะยงชิดใช่ไหม
はい、よろしくお願いします。
เห็นแม่แหม่มขายมะยงชิดแล้วท่านี้ พ่อแว่นอยากกินโถแม่ก็อยากกินแม่ยังกินไม่ได้เลยพ่อ
อืม
อยู่สวนตัวเองนะคะสวนตัวเองแต่ว่า สวนตัวเองก็ยังไม่ได้กินเลยอ่ะ อยู่ไหนนะแม่โพสต์ขายมะยงชิด เริ่มถึงบ้างแล้วนะคะ ไซส์ใหญ่ อ่ะแม่ขายอยู่ไหนเนี่ย มะยงชิดมะยงชิดอ๋อเนี่ยค่ะ มีมะยงชิดใช่ไหมพ่อแอนบอกอยากกิน แม่ก็อยากกินแม่ยังไม่ได้กินเลยพ่อไม่มีใครเอามาขาย โอเคนั้นคลิปนี้ไปก่อนนะคะเนี่ยค่ะอยู่บ้านโนอาสวัสดีสวยๆหน่อย
สวัสดีค่ะ
うん。